เขาว่ากันว่าปืนกระบอกนี้ขึ้นลำยากตกแล้วพังใช้ไปนานๆขี้เกลือขึ้นอีกต่างหาก อ้าว สรุปแล้วเขาผลิตมาทำไม ก็ CZ75 P01 Omega กระบอกนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นลูกหลานของ CZ75 ปืนลูกดกเหล็กล้วนจากประเทศเชโกสโลวาเกียเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งปืนกระบอกนั้นก็ได้พัฒนามาเป็นไซส์ compact นะครับ ก็คือลดขนาดจาก เดิมความยาวลำกล้องจะ 4.7 นิ้วครับ แล้วก็ลดมาเหลือ 3.8 นิ้ว หลังจากนั้นก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ เป็น CZ 75D Compact บ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ มาเป็น CZ75 P01 ซึ่งเป็นเฟรมเหล็กนะครับ แล้วก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆเป็น CZ P01 Omega กระบอกนี้นั่นเองครับ โดยสิ่งที่ได้รับการปรับปรุงนะครับก็คือ ปืนกระบอกนี้เนี่ยได้ใช้โครงล่างเนี่ยเป็นโครงอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ก็คือ ข้อดีมันก็คือมันจะช่วยลดน้ำหนักนะครับ จากเดิมโครงเหล็กมันหนักประมาณโลกว่าๆครับ แต่ว่าตัวนี้ น้ำหนักปืนเปล่าก็เหลือประมาณ 8 ขีดครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ปัญหาเรื่องสนิมก็จะไม่มากวนใจคุณอีกต่อไป คือจริงๆมันขึ้นสนิมนะครับ แต่ว่ามันขึ้นยากมาก ขึ้นยากกว่าเหล็กพอสมควรนะครับ พูดถึงการออกแบบการดีไซน์นะครับ ปืนกระบอกนี้เรียกได้ว่า แต่งทรงซิ่งมาจากโรงงานเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า ปืนเนี่ย อย่างนกเนี่ยเขาให้เป็นนกเหลี่ยมมาเลยจากโรงงานนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว CZ จะเป็นนกทรงกลมใช่ไหมครับ แล้วก็ไกปืนเนี่ย มันค่อนข้างจะตรงนะครับ ปกติ CZ75 เนี่ยเขาจะเป็นไกโค้งนะครับ แล้วก็ศูนย์หลังเนี่ยครับเป็นศูนย์หลังทรงต่อสู้ ซึ่งแบบยกสูงขึ้นมาประมาณนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยกสูงขนาดปืนยิงเป้าอะไรอย่างนั้นนะครับ และอีกอย่างนะครับ ศูนย์ปืนกระบอกนี้ก็เป็นแบบ night sight นะครับ สามารถเรืองแสงได้ในเวลากลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟให้ดูครับ เนี่ยครับ ก็ค่อนข้างสว่างเลยทีเดียวนะครับ เป็นจุด3จุดสีเขียวนะครับ สามารถเรืองแสงได้ในเวลากลางคืน แต่ข้อเสียก็คือ มันต้องใช้ไฟล่อนะครับ มันถึงจะเห็นเป็นจุดสีเขียวแบบนี้นะครับ มันไม่สามารถเรืองแสงในตัวเองได้มันไม่ใช่ ทีเทียมนะครับผม รวมๆแล้วเนี่ยก็ทำให้ปืนกระบอกนี้ดู ทันสมัยดูสวยนั่นเองนะครับ แล้วก็พูดถึงการออกแบบนะครับ ปืนกระบอกนี้เขาออกแบบมาเป็น Ergonomic Design นะครับ ก็คือปืนเนี่ยจะกระชับมือมากๆนะครับ จับแล้วแบบกระชับอะครับ แบบเราสามารถควบคุมปืนได้ดี พอสมควรนะครับ เพราะว่าสังเกตดีๆครับ ตรงหาง Beaver Tail เนี่ยเขาจะเว้าขึ้นมาสูงทำให้เรากิบปืนได้สูงนะครับ ตรงนี้ก็ด้วยนะครับ ตรงบริเวณใต้โก่งไกมันจะเว้าขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ทำให้เรา กิบปืนได้ดีพอสมควร แล้วก็ ประกับปืนนะครับ เดิมจากโรงงานเนี่ยมันจะเป็นยางนะครับ เป็นยางนิ่มๆเลยแหละครับ ช่วยให้แบบ นุ่มหนึบอะเวลาแบบเราจับเนี้ยมันรู้สึกนุ่มหนึบกระชับมือ มากๆนะครับผม แล้วข้อดีอีกอย่างของปืนกระบอกนี้นะครับ ก็คือเขาให้แม็กกาซีนมา ค่อนข้างลูกดกนะครับ ก็คือ 14 บวก 1 นัดนะครับ ก็คือ 14 นัดในแมกกาซีน แล้วก็สามารถเพิ่มอีก 1 นัดในรังเพลิงได้นะครับ อันนี้เป็นลูก dummy นะครับ อันนี้ปืนเคลียร์แล้วนะครับ ไม่มีลูกในรังเพลิง โอเคครับ และอีกอย่างนะครับ ปุ่มปลดแม็กก็คือค่อนข้างให้มาใหญ่นะครับ แล้วก็ ยกสูงขึ้นมาพอสมควรนะครับ เวลา เราปลดแม็กแม็กก็จะเด้งออกมาทันที ผมว่าอันนี้ใช้ง่ายกว่าก๊อก19 ที่ผมเคยจับนะครับ ก็คือแบบจับถนัดมือได้แหละ เขาดีไซน์มาค่อนข้างดีครับ ส่วนบริเวณที่กันลื่นที่สไลด์นะครับ ก็ มีมาให้ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับ ช่วยให้สามารถขึ้นลำได้ หลายท่าตามความถนัดของแต่ละคนครับ สามารถแลกข้างหน้าก็ได้หรือว่าจะดึงข้างหลังก็ได้ เวลากำแล้วก็ดึงอย่างนี้มันก็ถนัดมือดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปืนตัวนี้เป็นรางเต็มนะครับ ก็มีรางไฟฉายด้านหน้า สามารถติดอุปกรณ์พวก ไฟฉายเลเซอร์อะไรพวกนี้ก็ได้ครับ ก็เรียกได้ว่าเหมาะกับคนที่ จะใช้งานเฝ้าบ้านนะครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่แบบปฏิบัติงานอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็เหมาะสมเช่นกัน แล้วก็ ระบบปฏิบัติการของปืนกระบอกนี้นะครับ ก็เป็น Double Action แล้วก็ Single Action นะครับ ก็คือเราสามารถขึ้นลำ แล้วก็ยิงตาม ปกติทั่วๆไปของปืนหลายๆกระบอกนะครับ หรือเราสามารถ ขึ้นลำทิ้งไว้แล้วลดนก แล้วเราก็สามารถยิงได้เลยปึ้ง พอยิงนัดแรก มันจะเป็น Double Action ครับ พอนัดต่อไปสไลด์มันก็จะถอยหลังมา ใช่ไหมครับ แล้วก็ นกมันก็จะง้างให้ นัดที่ 2 ก็จะเป็น Single Action นั่นเองครับ เราสามารถพกปืนขึ้นลำไว้ได้อย่างนี้นะครับ นี่เป็นลูก dummy นะครับ พอเราขึ้นลำเราไม่ต้องการใช้เราสามารถลดนกได้ ข้อดีก็คือ เวลาเราจะ หยิบมาใช้เราสามารถหยิบมาแล้วก็เหนี่ยวไกได้เลยนะครับ เวลาเกิดเหตุคับขันขึ้นมานะครับ ใครยิงได้ไวกว่ามันก็ย่อมได้เปรียบกว่าใช่ไหมครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ CZ P01 Omega ตัวนี้ก็ได้รับการปรับปรุงชิ้นส่วนภายในนะครับ ลดชิ้นส่วนภายในทำให้ไกเนี่ย ค่อนข้างจะ คมพอสมควรนะครับ คมกว่าพวก P01 อะไรพวกเนี้ยนะครับ โดยไก double เนี่ย น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 12 ปอนด์ได้นะครับ แล้วก็ไก ซิงเกิลนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 ปอนด์นะครับ โดยมันจะมี gap ประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ประมาณหนึ่งค่อนข้างเยอะเลยครับ เพราะว่า มันเป็นปืนต่อสู้ครับ มันไม่ใช่ปืนแข่งขันที่แบบจะหลุดคมง่ายอะไรขนาดนั้นครับ ก็คือแบบ ไกค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับ ก่อนที่จะลั่นออกไป แล้วตำแหน่งลำกล้องของเขานะครับ ก็ ค่อนข้างจะอยู่ต่ำ ราบเรียบไปกับแนวสไลด์นะครับ ก็เป็นข้อดีอีกอย่างที่ทำให้ปืนกระบอกนี้นะครับ recoil นุ่มนวลยิงนุ่มขึ้น เราสามารถ ควบคุมปืนได้ดีเวลาแบบถ้าเราต้องยิงซ้ำๆต่อเนื่องอะไรเงี้ยครับ2 นัด 3 นัดอะไรเงี้ย ก็ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนความแม่นยำนะครับ ปืนกระบอกนี้ หรือว่าปืน CZ อื่นๆ ก็ขึ้นชื่อในความแม่นยำพอสมควรนะครับ อย่างในรูปที่ขึ้นให้ดูนะครับ ก็ เป็นระยะประมาณ 10 เมตรนะครับ อันนี้ออกตัวไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ใช่นักกีฬายิงปืนหรือว่าอะไร เป็นมือใหม่ซะด้วยซ้ำนะครับ ยิงระยะ 10 เมตร เข้าเป้า 10 ไปประมาณ 2 นัด กลุ่มกระสุนประมาณนี้ก็ถือว่า ยอดเยี่ยมพอสมควรนะครับ ถ้าได้นักกีฬามายิงก็ คิดว่ากลุ่มกระสุนไม่น่าเกิน 2 นิ้วครับเผลอๆมี100 รูด้วยซ้ำแล้วด้านความปลอดภัยของปืนกระบอกนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างเด็ดเลยทีเดียว เพราะว่าเขาให้ คัน safe ลดนกมานะครับ ก็คือเราสามารถ ขึ้นลำไว้แล้วก็ลดนกได้เลย อย่างนี้นะครับ คือเราไม่ต้องมาลดนกเองอย่างเงี้ยครับคือแบบจับนกเหนี่ยวไกอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันมีโอกาสลั่นได้มากกว่านะครับ แต่ว่านี่เขาให้ เป็นคัน safe ลดนกมาเลย ก็ไม่ลั่นแน่นอนครับ โดยการลดนกเนี่ยครับตำแหน่งจะอยู่ที่ half cock นะครับ เวลาเหนี่ยวไกมันก็จะแบบ มีระยะฟรีนิดนึงช่วยให้น้ำหนักไกเบาลงนะครับ เบาลงกว่าเมื่อนกชิดโครงนะครับ ทำให้ยิงได้เร็วมากขึ้น นอกจากนี้แล้วนะครับ ปืนกระบอกนี้เขาก็มี สมอล็อกเข็มมาให้นะครับเนี่ยสังเกตว่าจะมีตัวเนี้ยที่เป็นตัวล็อกเข็มไม่ให้ เวลาตกแล้วมันจะไม่ลั่นนะครับ ซึ่งถ้าใครจะพกแบบรถนก ก็อุ่นใจได้ครับว่าปืนไม่ลั่นแน่นอนครับแต่เอาเข้าจริงนะครับ เวลาผมพกไปไหนมาไหนเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเจ้าตัวนี้เพราะว่าผมไม่ได้พกแบบขึ้นลำนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบคัน safe รถนกแบบนี้นะครับอยากได้เป็น safe ห้ามไก รุ่นนี้ก็เขาจะมี เจ้าตัว คัน safe ห้ามไกมาแถมมาให้ในกล่องนะครับก็เหมือน CZ ทั่วๆไปนะครับก็คือแบบ ขึ้นลำแล้วก็ safe ห้ามไกได้ โดยเราสามารถเปลี่ยนเองได้โดยไม่ใช้เครื่องมือพิเศษใดๆเลยนะครับก็ถือว่า CZ เขาทำตรงนี้มาค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับผม ส่วนข้อสังเกตของปืนกระบอกนี้นะครับก็ มีอยู่จุดหนึ่งที่ ผมมองว่า เป็นปัญหาตั้งแต่ตอนที่รับปืนมาแรกๆนะครับก็คือเหมือนหลายๆคนกังวลนะครับว่ามันเป็นปืนเฟรมหุ้มสไลด์นะครับก็ทำให้มีที่จับสไลด์น้อยแล้วแบบ ขึ้นลำยากตอนรับปืนมาใหม่นะครับก็เจอปัญหานี้เหมือนกันก็คือแบบขึ้นลำยากเพราะว่าสปริงมันค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวนะครับปืนกระบอกนี้ แล้วก็ตรงกันลื่นเนี่ยค่อนข้างคมนะครับ ตอนซื้อมาใหม่ๆเนี่ย ตัวมันบาดไปหลายรอบแล้วครับตรงนี้ แต่พอเราฝึกขึ้นลำไปเรื่อยๆเนี่ย ร่างกายเราก็จะเริ่มชินกับปืนกระบอกนี้ครับก็คือเราสามารถขึ้นลำได้ง่ายขึ้น ก็ ตอนนี้ก็ไม่เป็นปัญหานะครับฝึกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งครับก็สามารถ ทำความคุ้นเคยกับปืนกระบอกนี้สามารถขึ้นลำได้ตามปกติครับส่วนกรณีที่คนบอกว่าปืนโครงอลลอยเนี่ยใช้ไปนานๆขี้เกลือขึ้นอย่างเงี้ยครับ เป็นผิวผุกร่อนอะไรประมาณนี้ครับ เอาจริงๆนะครับ ปืนทุกกระบอกถ้าไม่ดูแล มันก็มีปัญหาเหมือนกันต่อให้เป็นปืนเหล็กปืนโครงโพลิเมอร์นะครับเป็นสนิมได้เหมือนกันก็หมั่นคอยเช็ดคอยถูชโลมน้ำมันบ่อยๆแค่นี้ก็ ไม่มีปัญหาแล้วครับแต่อีกกรณีหนึ่งคนบอกว่า ตกแล้วแตกตกแล้วบิ่นไม่สามารถเชื่อมไปพอกหรือไปซ่อมได้เงี้ยก็ค่อนข้างจะจริงนะครับเพราะว่าปืนกระบอกนี้เป็นโครงอลลอยพอตกแล้วมันก็ซ่อมยากอย่างที่เขาว่าจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าใครคิดจะซื้อปืนกระบอกนี้เนี่ย ก็ต้องทำใจไว้ก่อนเลย นอกจากใจรักแล้วนะ ต้องทำใจไว้ก่อนเลย ถ้าเรายอมรับตรงนี้ได้เนี่ย โอกาสที่เราจะทำปืนตก ปืนหล่นอะไรเงี้ย ถ้าเป็นประชาชนทั่วๆไปนะ โอกาสค่อนข้างจะน้อยครับ แต่ถ้าคุณเป็นนักกีฬาหรือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องแบบปฏิบัติหน้าที่บ่อยๆเงี้ย คุณก็ต้องเอาตรงเนี้ย ไปพิจารณาซะหน่อย อาจจะไปดูโครงเหล็กที่เป็นแบบ P01 โครงเหล็ก หรือว่า CZ P07 ที่ทรงคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าเป็นโครงโพลิเมอร์นะครับ ถ้าคุณยอมรับข้อเสียเหล่านี้ได้ ผมว่าปืนกระบอกนี้ก็เป็นปืนที่ดีกระบอกหนึ่งเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับ เรื่องความชอบมันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่บุคคลนะครับ ว่าแบบชอบแบบไหนพึงพอใจแบบไหน ก็ไม่ต้องเชื่อผมทุกอย่างก็ได้ ก็ไปลอง เลือกดูแล้วก็ดูว่าปืนกระบอกนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ ก็เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ครั้งหน้ามีอะไรมาเล่าให้ฟังติดตามครับ